น้องเอ้ย
บ่าวเวียงสะพานบุญอลีรอได้มาหยกข่าวย่อน้ำให้เขาเจ้า <laughs> เมื่อเช้านี้สกึมกับสวนเพิ่นมานำเนาะเพอทางไกลยันฝนตกพาลม ตั้งแต่รถเพรถหยังตีรถหัวก็ได้ได้ผู้ชายเนาะ
เอาไปให้อันทางครอบครัวน้องเดือนก่อนเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่าแถบบ่เตียงเป็นคนมานำกับเพิ่นเป็นผู้ชายเป็นหยังมาเพิ่นก็สิแบบดูแลเฮาได้เนาะเป็นผู้หญิงสองคนเฮาก็
อ่าแต่น้อง
สิบ่เป็นประเด็นเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไว้ทางเพื่อนเพิ่นได้เนาะ
แม่นยันฝนตกถึกบ่เวียง ก็ขอบใจบ่เวียงเนาะที่เป็นผู้ ย่อข่าวมาให้มานี่
อ่าปลดปลดอูให้นะครับ
ก็ให้เพิ่นมีผู้ติดตามหลายๆเนาะที่เพิ่นเป็นผู้อาสามาให้กันเพิ่นกำลังสิกินข้าว โอเคโอ้โธ่
อ่าคนหน่อยก็นอนน่ะเนาะ
โดย
โดย
อันเอ้ยอ่านเฮาอันให้เจ้าอวยพรให้เพิ่นแหน่พระ
โดย
สัตตไซบ่สัตตไซนี่ขอโทษขออภัยด้วยค่ะถ้ากลุ่มว่าผิดอ่ะ
พระอาจารย์เนาะ
โดย
โดยทางพระอาจารย์ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้สุขภาพเข้มแข็ง ซอยก็น้อยมาซำนี้กลับมาหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ไปใส่มาใส่ให้ตลอดปลอดภัยหน้าที่การงานให้หุ่งให้เฮืองพร้อมทั้งสาวกื่มพร้อมเด้อสา
โดย โดย สาธุโดย
ธุ
โอเคพ่อพี่น้องตอนน้องนงสิพาไปหาหน่อไม้กับบ่อเวียงเนาะ
ตะกะหัว
พอขุด ให้เจ้ากึมนี่ขุดนี่แล้วซาดแล้วบ่ได้อ้าวน้องเดือน
โทษขออภัยเด้อเอฟ
เอ้ยว่าซื้อก็บ่ถึกเนาะ
ซีหลายๆ คนไปหาแค่นั้นลูกนะ
อีกจะได้ว่าไปเออ
ใจ
บ่จังสิไปพุ่นอยู่เอาอย่างนี้ก่อน
โดย
ได้ซื้อสิซื้อซีดลาบกินกับบ่เวียงเนาะ ค่ะมีค่ะบ่มีก็คือสิบ่ได้กินค่ะมีก็สิกินอยู่นี่ก่อนจะพังจังสิพากันเมื่อเนาะพี่น้องเพราะว่า คันสิกลับออกเมื่อก็ไกลเลยพี่น้องเอ้ยทางระยะทางก็ได้
โดย
สิขอปันซื้อนะเพิ่นจักแสนหนึ่งมาลาบสู่บ่เวียงกิน ได้บ่คำบ่ได้ก็สั่งเอารถสองแสนกัน
อืม ไม่
โดย
มาสู่น้องนงน้องยังกินนำกันพี่น้องเอ้ย เราโดนมาเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้ยังอยู่กับน้องนงคือเก่าสิพากันไปหาหน่อไม้เข้าป่าเนาะบอกเวียงเนาะ
ดู
ข้าสิกลับเมื่อกันบ่อยากไว้เนาะ
น้องเดือน บ่เวียงอยากลงชื่อคือกันกับเจ้านะ
คือ น่าแม่นเนาะ
น้องนี่นี่ผู้นี้คือว่าน้องเดือนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่าเพราะว่าเฮายังบ่ได้อันคอยมาหาเพิ่นเรื่อยยังบ่
โดย
บ่ชินปานใด
ค่อยอัน ชื่อชื่อเพิ่นพี่น้องเลย
ข้าสิกลับเมื่อกับมันบ่ไหวระยะทางเนาะบ่เวียงเนาะ
เออ ดีอ่ะ
แม่นหนึ่งมากับเฮาถ่ายน้ำรถแน่
บ่เวียง แม่นบ่เวียงอันกลับไปกลับมานี่อันโดนบ่เฮาอันจักกิโลจะฮอดบ่ร้อย
เออ ประมาณร้อยพุ่นแหละ
กลับไปกลับมาประมาณสองร้อยคนเนาะ
โดยอันเพราะว่าเฮามาทางนี้มื้อเช้านี่แห้งไกล
ดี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 ดูปชาทง
แม่นแม่นแม่น
เป็นทางไกลมื้อเช้านี่
แม่น สิพาเข้าป่าไปหาหน่อไม้ป่าบ่เวียง ตามน้องน้องเดือนไปเลยพี่น้องเอ้ยลงสื่ออยู่เรื่อย
ว่ามันจะหาคุณจิรอกบ่เห็นควยมันสาวกึ่มเลย
เป็นหยัง
อ่าฝนตก
แม่
ฝนตกเห็นควยบ่
แม่อ่า
ถ้าว่าว่า
แต่ว่าหน่อไม้ได้มันเดี๋ยวเห็นยอดมันพ่นขึ้นมาเนี่ย
เว้า เว้าเรื่องหากินน่ะข่อยอยากยอมรถข่อยว่าบ่เป็น
โอ้ อ่าแต่ถูกหมุนปลาหมุนนอนต่อหาหน่อไม้มันพี่น้อง
เจ้าเจ้าเคยหาอยู่บ่บ่เวียงหน่อไม้
เคยอยู่ได้ อืมอืมครูเพิ่นความเลย
เอาเอาเอา ล่มแล้ว
อ่า โอ้กำลังพ่นบ่นะ
โดย
อืม น้องกู
ให้สะกึมซับนี่แล้วซาดบ่ได้กินซับ
ยังได้แต่ยอดมันบ่
ได้แต่ปลายมัน
ได้แต่ปลายมันพี่น้อง
<laughs> ซับบ่เป็นเขาเอาหน่อไม้ยังบ่เวียงอันนี้
ตัวนี้เป็นหน่อไม้ไผ่เนาะน้องเดือนเนาะ
โดย
โอ้หน่อไม้ไผ่
เป็นหน่อไม้ไผ่พี่น้อง
หน่อไม้ไผ่เนาะอันนี้
เนาะ มาหากอไม้อีกน้อง
โอ้
เข้าไปหาใหม่ๆนี่แกงนี่แซ่บเลยเนาะบ่เวียงเนาะ
โดย
อืม
น้องยังจากผู้นี้น้องเดือนฮะ
เตโซ
น้องเตโช
โอ้โธ่ถือปลากระป๋องบ่เตียงทองมาอีก
โด ย <laughs>
บ่เตียงก็มาหาน้ำกันพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่เตียงกับมาหาหน่อไม้น้ำพุ่นน่ะ
<laughs>
เริ่ม
บ่มีก่อนี่เนาะ
โดย
อ่าก่อนี่มันขึ้นโคนเนี่ยพี่น้องเอ้ยไปทางไหนน้องเดือนมัน
ไปให้น้องเดินนำทาง
ไป
ไปนำทาง
โอ้แถวนี้ดินดำน้ำสุ่มเนาะบ่เวียงเนาะ
แม่นผมกว่าน้ำไหลผ่านตลอดน้ำโคกน้ำหยังกับพี่น้องเอ้ย
แบบข่อยว่ามันจะคือภูเด้บ่เวียงมันบ่จะคือคุ
เป็นห้องเนาะ เป็นห้องเป็นนั่นพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็มาหมุนป้าหมุนดอนเด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้ามาชมบรรยากาศเนาะ
แม่
หาอยู่หากินแบบบ้านๆพี่น้อง
พาขอบป่าน้องเดือนพาป่าแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม น้องใหม่กำลังป่งบ่น้องเดือง
มากับสาวกึ่มมื้อนี้เนาะ
แม่น
อ๋อโธ่
อืมตัวนี้มันสิเป็นไม้ไผ่จูดบ่ตรงไหน
แม่น
เออ ไม้ไผ่จูดเป็นพี่น้อง
มันไปจุ ขึ้นซื้อว่าหน่อไม้นี่กินได้เบิดทุกอันบ่บ่เวียง
แม่น
บ่ได้มีเบื่อแม่นบ่
บ่มี
บ่มีเบื่อคือเฮ็ดเนาะ
โดย
คำเพชรยังว่ามันสิเบื่อสิหยังได้ผัดว่า
ยามเพชรของออกช่วงที่ออกแค่น้องเดือนแท้
แม่นอ้อ
มันเป็นปลาเลย คือ ปลาแบบโคก
โดนๆจึงมาหาเพิ่น ให้เพิ่นซื้อ ชิ้นซอยจุเพิ่นว่า ลาบกิน สกึมจะเอาเงินให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยมันโดนๆมาเทื่อหนึ่ง
บ่แม่นว่า พากันย่างไปย่างไปพากันเข้าไปซ่าบ่ได้ได้น้องเดือน
เนาะโอ้ย
ว่าเพิ่นว่าอยู่แถวนี้มันใกล้ๆเนาะ
อืม กันยังมาจ่องขาบ่บ่เพียง
โดย
<laughs>
ใกล้แล้วใกล้จะพอแกงแล้วพี่น้องเอ้ย หาหมุนมากอไม้ตลอด ยุ่งแต่ลายเลยเนาะพี่น้องเนาะมันก็
เข้าป่าเข้าดงเนาะ โอ้
ที่นา ที่นาเด้อพี่น้องเด้อ โดดเลยที่นา
สงสัยแถวนี้ฝนตกแห้งเนาะบ่เวียง
แม่ตกแน่กับตกเรื่อยนี่
แถวบ้านเฮานี่ บ่แห้งสำเร็จบ่แห้งบ่แห้งปานใดบ่มีน้ำปานใด
โจกโจกเป่ายำแลนโป๊บบ่น้องเดือ
แม่
โอ้พี่น้องไงหาหน่อไม้เนาะ
หาเก่งกินเก่งเลยน้องเดือน
เป็นอยู่กับป่ากับหยังไงเนาะเป็นกินได้
โดย
เรื่องหาอยู่หากินนี่ ยามเฮ็ดนี่ก็เห็นไล่ขายเพิ่นว่า อ่าอยู่กับป่ากับรอด
ก่อนนี่บ่มีเนาะ
กลับไปหาหน่อไม้ไร่นี่มันอยู่ไกลบ่น้องเดือน
ใกล้เติบ
เออกลับไปหาหน่อไม้ไร่มันอยู่ไกลน้องเอ้ย
โดยวิทย์ภาษาไปอีก
อืม น้องเอ้ย
แกงคู่มือกับพ่อได้แกงอยู่เนาะหน่อไม้เนาะ
โดย
แบบว่าบ่เบิดจักเทื่อเนาะบ่เวียง
โดย
ขึ้นน้ำอยู่ซัด
แม่น
โอ้
อันก้อนหน่อไม้นี่มันขึ้นเองบ่เสาเดือนหรือมีคนปลูก
ขึ้นเอง
โอ้
อืม
อยู่ใกล้ป่าหน่อไม้ ซ้ำก็พอสิขึ้นเจ้าเอ้ยบ่เวียงเอ้ย
<laughs>
ข้าวแถวนี้บ่อยากงามคือบ้านเฮาเนาะบ่เวียงเนาะ
แม่น พี่น้องเอ้ยอยู่มาสอดพาสอดป่าหลอนมาฮอดตรงไร่ตรงนาเนาะ อืออันนั้นน่ะน่าสิแม่นน้ำหนองที่ว่าทางเขาน้องเดือนเพิ่น
มาตัก
พัดมา
แม่นทางนั้นแหละ ทเวอร์หนึ่งกระโด นิเยอ อันดู
ต่างออกมาได้ในป่าเลย มากับสาวกึ่มน้องชายเพิ่นน้อง
พอแกงอยู่ที่สำนักน้องเดือน
โดย
ป่ะ
พอแล้ว
ป่ะบ่เวียง
ครับปะ เขาแกงได้ทำนั้นกันเนาะ
แม่น
อ่า ได้ กลับไปทาง เลือกก่อน ออกป่าทางหน้าก่อนพี่น้องโอ้ยมีหลายเนาะ ได้กำลังใจ
มียุงกัดด้วยเนาะ
ป่าเนาะ
มี
หมุนป่าหมุนดงพี่น้องเอ้ย ฝน ฝนตกลิ้นแย่ๆน้ำไหล
ก็ในเอง
น้องเดือนไปเห็นแล้วหน่อไม้พี่น้องเพิ่น
นี่เอา โต นั่นอีกแล้ว พากันหมุนมา
ตาดีได้ได้บอกยังไง น้องเดือนตาดีเลยเหรอ ขนาดคอยใส่สีตาเขายังไม่อยากเห็นหงน้ำเรา
ตัวปลาไม้นี่ตัวไม้ยังหลาย
อืม น้ำมันไหลมาใส่น้องเดือนอันนี้
มาแต่ถูกแต่ทาง
ทั้งผู้ บ่
โดย
เอ้ยว่ามันไหลมาทั้งผู้บ่เอ้ยว่า
<laughs> บ่แม่นตอนนี้
จับแบบนี้ก็หาขาด
อืม
ของน้ำของน้ำเลยที่ว่ามันตลอดนะ
บ่มีแล้วบัดนี้
หมดบ่
โดย
คนมาหาดุ
แม่น
เออ
ไรจ้ำกินงัวอะไร ใช้มาแล้วมันมา
อ้าวใคร
ออกนะไปจับฉลากไปไหนนะ
ใครเบิดไว้แฮะ
เป็นเบียร์ได้
ลุงส่งไหมลูก
ให้น้องช่องน้องช่องให้เป็นช็อตเองไว้ไหม บอยไปเลี้ยงเห็ดก่อนบอย
อะไรตายได้หรือเปล่า
แรกก่อน มีเอาผ้าปอกมาให้
ได้แล้ว
พอแกงพี่น้องเอ้ย ป้อเก่งลีน้องเดือนนี่เนาะพี่น้อง แป๊บเดียวได้แกงแล้วบัด ว่าสิซื้อละลาบงัวสุเพิ่นกินเนาะเบิดแล้วเนาะน้องเดือน
โดย
อ๋อโธ่เขาปลาเขาเดียวเนาะพี่น้อง
เอาคดีเดียวได้น้ำไม่มาก เกือบเกือบไล่คู่หนึ่งพี่น้อง
แม่น เราหาหน่อไม้เก่งกันเลย เรียบร้อยเบาเบาเวียงมันนี่ลาบปากเขาแล้ว
ได้กินแกงน้ำไม่เลยเนาะ
อืม เดี๋ยวกินแกงหน่อไม้พี่มือสาวเดือนเนี่ยเหมือน ปกติอยากกินก็ไปหากินไปสิลูกบ่เอ้ย
โดย ได้คุไหม
อืม
กินกระข้างของหมอทานแล้วก็มา
อืม
ได้แป๊บเดียวก็ได้
มันใกล้เนาะ
โดย
มันใกล้ในเมนข้างมันน้ำไว้ถ่าด้วยนะทำได้นั่นก็เมนไปหารถ
นี่ โดย โดย
ส่วนหน่อไม้ไร่นี่อยู่ไกลหน่อไม้ไร่เนาะ
โดยอยู่ไกล
แม่นอยู่ไกล
ไปแต่เช้าพุ่นตอนนั้นน่ะไปเช้าก็บ่ทัน
อันเออเวียงขอถามหน่อยตั้งอันนั้นเบาเบาเบาอันเบาแสนกับเบาเตียงไผเข้ามาหาเจ้าก่อนมาช่วยเหลือนะ
บ่าวแสนบ่าวจิต้โดย
โอ เบาแสนบ่เจ็ดคิดพ่อก่อนเนาะ
โดย แม่น
โอ้แล้วเบาเตียงเพิ่นก็เข้ามาซอยบ่
โดย
โอ้เป็นบุญเจ้าแล้วเบาเตียงเพิ่นเข้ามาซอย
โดย
น้องอันน้องกะคะแนนว่าอันอันน่ะบ่บ่แสนบ่ทาแต่บิดกะก็ยังบ่ได้ยินซ้ำเนาะ
โดยแต่วิทย์ครั้งแรกเลยก็ไปนำน้าสาวไปดำนาแล้วก็บ่าวจิตเพิ่นถ่ายครั้งแรกที่สุดน้องๆค่ะ
อืม อืม อืม
คือคลิปบ่าวจิตนะ
อื
บ่าวจิตถ่ายลงไปดำนาน้ำน้าสาว
ม อืมอืม
เพิ่นก็บ่มีข้าวน้ำกินแต่ก็พ่อแม่เพิ่นยังอยู่เพิ่นก็ยังไข้กว่าเอื้อยเนาะ
โดย อืม อืม
ก็มีที่พึ่งอยู่
เพิ่งก็เพิ่งซะแหล้ว
แม่นเพิ่นยังว่ามีผู้ชายนะเพิ่นเอื้อยหั่นโอ้ย
อืม
ว่าเพิ่นนั่นแหละผัวก็บ่มีพ่อก็บ่มี
โดยบางคนเพิ่นก็เว้าให้เจ้าเนาะเราก็บ่จักเรื่องดราม่าเนาะ
แม่น
บ่เข้าใจแล้วก็เว้าว่าเรื่องอ่าแบบไอ้หยังก็เรื่องตลาดตะเลเราก็บ่ฮู้ดอก
โดย โดย
เราก็เลยว่าเอออย่าแล้วเรามาซอยเพิ่นด้วยความเต็มใจเราก็บ่จักเรื่องอดีตเนาะไผก็ผิดพลาดได้เนาะ
แม่น
ค้าขายบ่มีประสบการณ์ของคนเพิ่นก็
โดย
เคยเรียนเรียนจบห้องใดเอ่ย
บ่เรียนอยู่แล้วก็ออกมาเอาน้องตอนน้องยังน้อย
อื ม
เรียนฮอด ป.สองก็ออก
อืม
เอาน้องแล้วแม่ก็หาอยู่หากิน
โดย
ตอนนั้นก็อยู่แบบบ้านนอกบ้านนาเนาะ
โดย
ก็ได้เขียนได้แต่ชื่อตัวเองนั่นแหละเดี๋ยวนี้ก็ได้
โอ้
ต่อไปก็บ่เป็น
ถ้าแล้วเราค้าขายเราจังแบบว่าเราจัง
โดย
เนาะลุกหั้นนะแบบว่าเราบ่มีประสบการณ์เด้พี่น้อง
โดย โดย แม่นแบบถ้าบ่เกิดเรื่องแบบยืมเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นก็ขายได้อยู่ก็หมุนเวียนไป
อืม
ก็เป็นหนี้เพิ่น
อืมบ่ติเจ้าแหล้วคนเราก็
โดย
ไผก็เป็นเบิดแหละหนี้หนี้สินหรือว่า
โดยเป็นมาก็แบบมีเพิ่นใช้ให้แล้วเพิ่นก็แบบเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบเอื้อยก็คิดท้อคิดแบบโอ้ยอย่าแหละปะให้เพิ่นซะเพิ่นเพิ่นอยากได้
อืม
เพิ่นก็เปลี่ยนคำเว้าตลอด
อืม
สิขอเอาเป็นที่ดินเนาะบัดนี้ทางพระอาจารย์เพิ่นซื้อมาให้
อืม
เพิ่นซื้อให้พระอาจารย์เพิ่นก็มาด้วยตัวเพิ่นเอง
อืม
กับบ่าวเตียงทอง
โดย
แล้วเงินจำนวนนั้นเอื้อยก็เอาไปเป็นประโยชน์อยู่เอาแบบเรื่องจำเป็นค่าอยู่ค่ายาเอื้อยและเอื้อยก็ยังสิเก็บแบบว่าก็รวมๆเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเอื้อยหั้นแหละ
โดย โดย
ตอนนี้ก็มีข่าวดีจากบ่าวเตียงก็ซื้อเสามาให้
โดย โอ้ดีใจนำเอื้อย
โดย แต่เงินทางบ่าวพรพี่โลเพิ่นมาซอยก็
อื ม
บ่ได้เอาไปเฮ็ดหยังมีแต่แบบจำเป็นแล้วก็ซื้อยาไปต่อยา
โดย
แล้วก็สิสมทบเฮ็ดเรือน
โดยโดย
โดยแบบแนวคันแนวจำเป็นแล้วก็ได้ซื้อ
โดย
ถ้าบ่จำเป็นก็เก็บไว้
โดย
มันก็ถึกเรื่องดราม่าอยู่บ่าวพี่โลก็ได้
อืม
มันว่าเป็นหยังคือบ่ไป เอื้อยก็เบิ่งคลิปเพิ่นอยู่
อืม
เป็นหยังคือบ่ไปใช้หนี้ให้โลด
<laughs>
แบบมันก็บ่ง่ายเนาะเพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นาเพิ่นสั่งเพิ่นมา
แม่น
เพิ่นก็มาเพิ่นก็ว่าว่าเอ้ามันหยังคือแล้วแล้ว
อ๋อ โดย
มันหยังคืออยากมาใส่อีกก็เพิ่นก็เปลี่ยนว่าแต่เพิ่นก็ว่าห้าล้านแต่ห้าห้าแสน
โดย โดย
บัดนี้ล้านหนึ่งเพิ่นจะได้ล้านหนึ่งเอื้อยก็แบบ
โดย
อย่าละปล่อยให้เพิ่นซะ
อืม
โดยปะ
เว้าขึ้นไปเลยๆเนาะค่ะสิเว้าแล้วก็บ่ติเจ้าแหล้วปะแล้วบ่เอา
แม่น ตอนตอน โดยตอนบ่าวแสนให้ถามเพิ่นก็ว่าว่าห้าแสน
อืม อืม
ล้านหนึ่งก็ห้าแสนได้เงินมาแล้วเพิ่นก็เปลี่ยนอีกเอื้อยก็เลยแบบว่า อย่าขอกราบขอโทษขออภัยทางผู้ใหญ่บ่าวพรเนาะบ่แม่นว่าเอื้อยบ่อยากได้ฮ้านกลับคืนอยากได้อยู่แต่เพิ่นก็เปลี่ยนคำเว้ามาตลอด
อืม อืมแม่น
โดยเอื้อยขอโทษ
ดังอะไรก็
แม่นแม่น
หลายๆโดย
หลังยากเนาะน้องเดือน
นี่แหละเอ้ย
โดย
เพราะมันเปียกฝนตก
เพราะว่า เพราะว่าคนเฮาถ้าเกิดว่ามัน
ดัง
เว้าไปคำใหม่เลยเฮาก็
แต่เช้าแล้ว
แม่น
รับบ่ได้เนาะ
หลังไฟกองนี่
โดยเอื้อยก็อยากขอเป็น
<laughs>
มีดินดอนตัวเองแล้วก็มีแบบเรือนชานตัวเองซะปล่อยให้เพิ่นเนาะ
โดย
เอื้อยก็ขอเป็นแบบนั้นเอื้อยก็ยังว่าบ่เอาคืนแล้ว
น้องเดือนเลยนะเนี่ยเอ้ยขอไม้นี่ มันสิเข้าทางนั้น อ่ะเจ้าลงกระเบาเบาเวียงซะเออโอเค แม่นความเจ้าหั่นแหละคนเฮามันก็
โดย โดย
มันเหลือหลายหลายเทื่อหลายหลายเทื่อหลายที่มันก็เบื่อเนาะเออเวียงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
โดยเพิ่นก็เว้า
เอาแนวมามุงเฮ็ด
เปลี่ยนคำตลอด
ผ้ากระจาด
อืม
ตอนผู้ใหญ่
น้องเดือบ่ทั่วในใด
บ่าวแสนถามให้เอื้อยไปถามเพิ่นว่ามีเงินมากับมือแล้วบ่
ยังสิพักอยู่ อ๋อ
เออข้อยรู้บ่ว่าข้อยจะได้ดอกเบี้ยเท่าใด
ถ้า
อ่า
อืม
ล้านหนึ่งก็ห้าแสนไล่
ไฟ
อืม
เบิ่งไล่เงินเป็นอยู่บ่เพิ่นก็ว่าแบบเว้าด้วยทุกเอื้อยเนาะ แบบว่าว่าสิ
ถ้าสิว่าเว้าทบครึ่งไผสิไปสู้ไหวเนาะ
แม่นแม่นโดย แล้วเอื้อยก็เลยว่าเปลี่ยนโดยเอื้อยก็แบบขอโทษขออภัยเพิ่นหลายๆเนาะ เอื้อยก็แบบอยากมีดินเป็นตัวเองแล้วมีเรือนเป็นตัวเอง
อืม แม่น
แบบอยู่ตลาดแบบก็เอื้อยก็คิดว่าเราสิสู้เอาก็ได้เพราะว่าเงินทางบ่าวพร มันก็สิจบแล้วแล้วก็เงินทางบ่าวแสน
อืม
แต่แบบเอื้อยบ่แม่นดินตัวเองมีแต่ร้านซื่อๆแบบเพิ่นก็เว้าเกินเอื้อยก็
โดยโดยโดย โดย
ขอเปลี่ยน
โดย
โดย
บ่เป็นหยังโอเคสู้ๆเอ้ย
โดยโดย
เฮาอยู่แบบพอเพียงนี่แหละเฮาค้าขายบ่เก่งเนาะ
โดยโดย
อืมๆเดี๋ยวเบิ่งน้องๆก็จะไปเฮ็ดหยังบ่นี่
โดย
หลังจากที่น้องเดือนไปหาน้องใหม่มาก็กำลังแกงเนาะพี่น้องไปได้ซิมเบิ่งแซ่บบ่น้องเดือน
แซ่บอยู่
แซ่บบ่
โดย
บ่พอปลาแดกบ่นี่
แม่น
อือหือ กำลังผดเนาะพี่น้อง แต่แซ่บเลยมาเด้อพี่น้องไอ้กินแกงหน่อไม้นำกัน ลองชิม แกงหน่อไม้ฝีมือน้องเดือนจะอร่อยแค่ไหน ปอโท ใส่ผักขะแยงเข้าไปไป <laughs>
เอาเจ้าปักขะแยงก่อน
กินกินน้องเดือน แม่บัวเวียง
ไปไปนำกัน
บ่กินปะจะได้นี่จะบ่กิน
อืม ย่างไปใส่มาใส่ก็อยากย่างในพี่น้องเลยเพราะว่าพื้นมันเปียก มันเป็นตมเบิดเนาะ
แบบคือจังเป็นสุ่มๆเนาะบ่เวียงเนาะ
โดย
ฝนสิตกกับบ่ตก
ไม่ได้ซุ่มเนี่ยมันตั้งซุ่มรถอ่ะ
เอาเด้อพี่น้องป้องปลายเบิดสุขุสุคน กินน้องเดือน บ่เวียงหน้ามุมนั้นน้ำมุมนั้นพอดีเลย
ยืนเอาก็ได้บ่เวียงนะเพราะว่า แค่มันน้อยเนาะพี่น้องเนาะเตียงน้อย
อืม
อ่าเพราะว่าเฮาสิ มันมันก็บ่ได้แล้ว แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
ตอนเที่ยงเนาะฝนก็ตกลิ้นซะเลย สามสี่แซ่บเนาะบ่เวียงเนาะ มาเด้อเสาเสาลายเด้อ บ่กินบ่ ป้าโทรศัพท์ปากข่อยก็บ่เวียงนะคะแม่น่ะซีมดูเอามือ
โดย บ่เวียงกินแต่แกงหน่อไม้ได้กินข้าวอิ่มเนี่ยเมื่อกี้นี่พี่น้อง
แม่บ่เวียง
โดย
อืมใกล้โพด อย่าพี่น้องบ่เห็น สว่างสลายแล้วบ่มาเนาะ สะกึ่มก็เลยยับกล่องมาซะเพราะว่า ชิมชิม
มาเลยพี่น้อง มากินน้ำกัน
อือหือ น้องเดือนไปหากิน แซ่บเนาะ หมักได้ไง
แต่งยังน้องเลย ฮะ
ลืมซื้อเลย
ลืมซื้อ
แบ่งยังแม่
หมักได้ไง อืม
แต่งจริง อืมเขาก็ เขาก็บ่จักแล้วเขาก็ลืมแหละ
ใช่ไหม
อืม
คือคือ
คือว่า
อายเขาเดือนบ่ อืมพี่น้องเลย น้องเดือนแกงไม่แซ่บแซ่บ ไปยืนเฮาได้เลยแบบนี้หมักอะไร สกึ่มก็เสลดกินแกงหน่อไม้คู่มื้อ
มากินแกงหน่อไม้บ่จ้า
เบาซิจะรำคาญ
อืม แกงหน่อไม้ตลอดดิ
มา ถ้าสมมติไม่แกงหน่อไม้บ่ต้องเอามากินก็ได้ มีสิ้นมีปลากับบ่สะออน น้องน้องเป็นพี่น้องก็จะบนน้องเดือน พี่น้องเดียวกันบ๊อบจ้ะ
โดย
พี่น้องทางไหน
ทางแม่
ทางแม่
โดย แม่น้องน้องเป็นเอื้อยของ แม่
อืม แต่น้องเดือนบอกคือกับเขาเนาะ
โดย
อย่างเงี้ยบาน
มาเด้อมาเด้อ
อย่างเงี้ยจะขึ้นบาน อืม
เอาต้มมีมาให้เอามาให้ยังว่าหยอกคือ
เพิ่นเอาต้มมีมาให้บัด อืมต้มมีมาให้น้องเดือนบัด
เดือนหนาคือญี่ปุ่น อืมจมูกของบองเสริม บองเสริมดังเลยน้องน้องเดือนบอกยัง
แม่น
สวย บอกแสนบอกมาให้น้องใหม่เนาะ บอก เห็นรถเป็นคาเลยใช่ไหมคาอยู่บนเลย
ฝนตก น่าสิแม่นแบบว่า ฝนตกฝนหยังเนี่ยมันมาเนี่ย
อืม
เพิ่นเพิ่นอาจสิฮู้ทางแน่เนาะพี่เนาะ
กลับกลับ
อาจสิฮู้ทางว่า
กลับคืนอะไรไปจ๊ะ
เพราะว่าอันทางเพิ่นเคยเที่ยวแต่น้ำหลายเพิ่นอาจจะคิดเราไว้ก่อนยันรถฝ่ามมาได้เนาะ
เบิ้ง
อืม
เสียงพาห้อง
ป้าก็เริ่มห้องไม้ได้อัน ไปคึมเลย
สงสัย มาทางนี้เบา เบาแสนสีมาทางนี้แหละ ยังกลับขึ้นมานี่ เนาะเจอในเบียง
เพราะทางนี้เพิ่นก็ฮู้คือกันเพิ่นเคยลาดมาอยู่เนาะ
ไปทางอื่นสะ เดินมาดูอ่ะ เขาเจ้าข่าวเขาอยู่สีขาวเขาอยู่สีขาว
โอเคเนาะพี่น้องเนาะเอาไปสิกินแกงไม้ไปก่อนพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เนาะพี่น้องเนาะ
มาโอเคพ่อพี่น้อง เพราะคือเหมือนจะกินข้าวกับยันน้องเดือนผันอายนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากคนพี่น้องติดตามก็เลยก็แชร์สักกลุ่มจะสว่างนะเพื่อจะพาคลิปใหม่ๆคลิปนี้น้องเดือนสักกลุ่มกับจีคอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนยันน้องเดือนอายเนาะ ก็จะได้ลากันไปเลยเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อ
โดยสบายดี